ตัวนี้เราจะมาเรียนรู้ต่อในข้อที่2นะครับสำหรับห้องม 4/14 กับ 4/15 นะครับ ตัวนี้เราก็ จะได้เรียนออนไลน์ในวันจันทร์นะครับคลิปนี้พวกเราก็สามารถเปิดดูได้นะครับตามเวลาที่เราสะดวกนะครับครูจะอัพลงไว้ให้เราดูนะครับเนื่องจากว่า แต่ละคนมีเวลาว่างไม่ตรงกันนะครับบางทีอยู่บ้าน พ่อแม่อาจจะ ไปให้ใช้ช่วยงานบ้านนะครับเราอาจจะไม่ได้เรียนนะครับดังนั้นครูจะ อัดคลิปไว้ให้พวกเราได้เรียนดูนะครับได้เรียนตอนที่เราว่างนะครับมาดูกันเลยในข้อนี้นะครับ <coughs> ข้อที่2นะครับเขาบอกว่าจงหาเซตคำตอบของสมการนะครับเขาให้หาเซตคำตอบของสมการสมการของเราคือชุดนี้นะครับสมการของเราคือ x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 14x ลบ8นะครับ มันคือ สมการกำลัง3แสดงว่าข้อนี้ อย่างน้อยเลยต้องมีคำตอบอยู่3คำตอบนะครับ ไม่ใช่อย่างน้อยไหมอาจสูงสุด ได้3คำตอบนะครับบางทีอาจจะได้2คำตอบก็ได้เพราะมีคำตอบซ้ำกัน วิธีที่เราเรียนไปในวันศุกร์นะครับครูบอกว่าเราจะใช้วิธีการหารสังเคราะห์นั่นเองนะครับดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยวิธีการหารสังเคราะห์ทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูสมการชุดนี้ก่อนว่าเขาเรียงดีกรีจากมากไปน้อยหรือยังนะสังเกตนะครับเขาเรียงแล้วครับกำลัง3กำลัง2และกำลัง1สุดท้ายจะไม่มีตรงนี้นะครับแสดงว่าโจทย์เรียงมาให้เราแล้ว เราก็แค่เอาสัมประสิทธิ์ของเขามาเขียนนะครับสัมประสิทธิ์ที่ตรงนี้ก็คือเลข1ดังนั้นเราก็จะเขียน x กำลัง3ตรงนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ก็คือเลข1ต่อไปของกำลัง2ก็คือเลขลบ7ถัดไปก็14แล้วก็ลบ8นะครับเราก็จะตั้งหารสังเคราะห์นะครับหารสังเคราะห์เป็นยังไง นะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะหารนะครับเราจะสุ่มตัวเลขมาลงตรงนี้อาจจะเป็นเลข1เลข2เลข3หรือลบ1ลบ2ลบ3อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับครูบอกว่าให้นักเรียนสังเกตพจน์ท้ายตัวนี้ฮะ เลขของเขาคือเลข8นะครับทฤษฎีตัวประกอบบอกว่าตัวประกอบของเขาก็จะมีเราก็จะบอกว่า8เนี่ย มีตัวประกอบอะไรบ้างตัวเลขที่เราจะสุ่มมา หารนะครับ8เนี่ยตัวประกอบของเขาก็จะมีเลข1 2 4 8ทุกตัวนักเรียนต้องใส่บวกกับลบนะครับมันจะมี2ตัว หมายความว่า สมการนี้ดูคร่าวๆจะมีคำตอบที่เป็นไปได้อยู่เท่านี้ตัวนะครับก็คืออยู่8ตัวนั่นเองเพราะมีอยู่4ตัวทั้งบวกทั้งลบมันคูณ2นะครับก็เลยเป็น8ตัวอาจจะมีเลขอะไรในนี้แหละที่เขาซ่อนไว้มี8จาก8ตัวจะมีคำตอบอยู่ถึง3ตัวนะครับคำตอบจะมีอยู่ถึง3ตัวอีก5ตัวจะไม่ใช่คำตอบดังนั้นเราต้องสุ่มให้ถูกนะครับ มาเริ่มกันเลยเลขที่ง่ายๆในการสุ่มนะครับกูจะใช้เลข1กับลบ1ก่อนถ้าได้มันก็จะหลุดของมันไปเลยนะครับ ดังนั้นครูขอเลือกที่เลข1นะครับ ครูสุ่มที่เลข1ก่อน ดูนะครับ หลังจากนั้นนะเราก็จะเอาตัวแรกนะครับวิธีการ ลงมาตั้ง นะครับได้เลข1ตรงนี้ออกมา แล้วเราให้ใช้วิธีว่าดูตัวที่เราเลือกมาเอาตัวเลข1ตัวนี้มาคูณกับเลข1ตัวนี้ผลลัพธ์ที่ได้เขียนเฉียงมาตรงนี้นะครับเขียนมาตรงนี้ดังนั้น1คูณ1ครูเขียนผลลัพธ์ที่ได้คือ1นะครับ ตำแหน่งนี้ให้บวกกัน นะครับเราก็มองครับลบ7บวก1มันน่าจะตอบลบ6นะครับจากนั้นเราก็ย้อนกลับไปตัวที่หารของเราตัวนี้คือ1นะครับให้มาคูณกับเลขลบ6ครับ แล้วก็เขียนตำแหน่งถัดมาตรงนี้นะครับเฉียงขึ้นมาตรงนี้1คูณกับลบ6ผลลัพธ์ที่ได้ลบ6ครับ บวกกัน14บวกด้วยลบ6ก็คือเอา14ลบ6เลย14ลบ6คำตอบมันคือ8ครับ แล้วก็ย้อนกลับไปหาเลข1นี้อีกครับ1คูณ8ผลลัพธ์ที่ได้8ครับเขียนมาตรงนี้เลย8เราก็จะเห็นว่าลบ8บวก8ได้0ตรงนี้แหละครับถ้านักเรียนหารแล้วมันออกมาพจน์สุดท้ายตรงนี้เป็นเลข0หมายความว่าเลข1ที่นักเรียนสุ่มมาหารตัวนี้เนี่ยถูกต้องเลย นะครับได้คำตอบแล้วดังนั้นนะครับครูเอกจะขอขีดเส้นใต้ไว้2เส้น เพื่ออะไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ดูนะครับ จากนั้นเราก็จะบอกได้ว่าจากโจทย์ที่เขาให้ เราทำนะครับจากโจทย์ที่กำหนดมาว่า นะครับ x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 14x ตัวนี้ ลบ8เท่ากับ0สามารถแยกตัวประกอบตัวแรกได้ออกมาเป็นตัวนี้ครับ วงเล็บแรกได้จะออกมาเป็น x ตัวนี้ครับแล้วเราก็ไปดูตัวที่เราสุ่มมา เป็นเลข1ตรงนี้ให้นักเรียนเขียนเป็นตรงกันข้ามครับเขียนเป็นลบ1นะครับ จากนั้นมันก็จะเหลือวงเล็บชุดนี้ครับ พูดง่ายๆว่า ตัวนี้มันกำลัง3ครับโจทย์มันกำลัง3นะครับโดนหารไป1ครั้งกำลังมันต้องเหลือกำลัง2ตรงนี้แหละครับตรงนี้ที่เขียนไว้ขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้ครับ มันคือสัมประสิทธิ์ของไล่เลยนะครับนี่คือของ x กำลัง2นี่คือของ x นี่จะไม่มีตัว x นะครับดังนั้นเขียนนะ จะเขียนได้ว่า x กำลัง2ครับตัวนี้เห็นไหมครับสัมประสิทธิ์มันคือ1ตัวนี้เอง ต่อไปครับมาดูตัวนี้ลบ6เราก็เขียนได้ว่าลบ 6x ครับ จากนั้นครับตัวนี้8เฉยๆเราก็บวก8ครับ ปิดวงเล็บแล้วก็เท่ากับ0ครับ มาถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะเห็นว่า ชุดนี้ครับมันเป็น พหุนามกำลังสอง นะครับตรงนี้เราจะใช้ความรู้ของม.ต้นที่เราเคยเรียนมาก็คือการแยกตัวประกอบนั่นเอง แสดงว่าตัวแรกครูไม่ได้ทำอะไรนะครับครูขอลอกลงมาเลย x ลบ1ตัวนี้นะครับจากนั้นครับ ตัวนี้สมการตัวนี้มันก็จะแยกตัวประกอบได้ดังนี้นะครับนักเรียนก็จะแยกคุ้นว่าแยกเป็น2วงเล็บ นะครับ จับไปเท่ากับ0ทีนี้เราก็ดูพจน์แรกนะครับหรือพจน์หน้าสุดเลยมันคือ x กำลังสอง เราก็บอกว่ามันเกิดจาก x คูณกับ x ครับเป็น x กำลังสอง ทีนี้มาดูพจน์ท้ายครับ ตัวเลขมันคือบวก8อะไรคูณกันเป็น8แล้วบวกกันได้ลบ6ครับ ครูก็จะเห็นว่ามันน่าจะเป็นเลข2กับ4ครับที่คูณกันเป็น8และต้องการลบ6นักเรียนก็ต้องเป็นลบ2ลบ4ครับมันถึงจะเป็นลบ6ครับ เมื่อเราแยกได้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ได้ว่าแยกถูกไหมนักเรียนต้องเช็คจากคำว่าใกล้คูณใกล้นะครับตัวนี้คือเขาเรียกว่าใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลคือตัวนี้นะครับ นะฮะดังนั้นพอแยกได้แล้วนะครับมาครูขอมาต่อตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จับแต่ละวงเล็บตัวนี้นะครับจับแต่ละวงเล็บตัวนี้ไปเท่ากับ0ครับจับแต่ละวงเล็บไปเท่ากับ0นะครับ ดังนั้นครูจะบอกได้ว่าวงเล็บแรกของครูคือ x ลบ1จับไปเท่ากับ0เราจะได้ x เท่ากับ1นะครับ ต่อไปนะครับวงเล็บที่2มันคือ x ลบ2ครับจับไปเท่ากับ0นักเรียนก็จะได้ x เท่ากับ2ครับ อีกวงเล็บหนึ่งวงเล็บสุดท้ายนะครับ x ลบ4จับไปเท่ากับ0นักเรียนจะได้ x เท่ากับ4ครับดังนั้นคำตอบของเราก็จะเห็นว่ามี x เป็นเลข1 x เป็นเลข2 x เป็นเลข4นะครับโจทย์ถามว่าเซตคำตอบของสมการเห็นไหมครับตรงนี้เลยเซตคำตอบของสมการเราก็ต้องมาตอบแบบในรูปของเซตคำตอบ ดังนั้นนะครับเราก็จะบอกได้ว่า นะฮะเซต คำตอบ ของสมการนะครับเราก็จะบอกเขาไว้ว่าคือเซตของนะครับเขียนเซตของมีเลขอะไรบ้างครับนี่ที่เราจะเอามาตอบ1 2 4นะครับ เราก็เขียนครับ1 2 4นะครับ แล้วก็ปิดเซตนะครับข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับคำตอบเซตของเราก็คือ1 2 4นั่นเองนะครับโอเคนะครับต่อไปนะเราก็จะมาดูข้อที่3นะครับทีนี้มาดูข้อที่3นะครับข้อที่3ข้อที่3เหมือนเดิมนะครับฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ข้อที่3บอกว่า นะ จงหาเซตคำตอบของสมการ นะครับอ่านว่า x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก x ลบ6นะครับนี่คือพหุนาม ของเราที่เป็นสมการกำลัง3นะครับ มาเริ่มทำกันเลยเหมือนเดิมนะครับฝึกทำไปเรื่อย เราใช้หลักการเดิมครับเราตรวจสอบแล้วว่า เป็นยังไงครับดีกรีเรียงแล้วใช่ไหมครับเอาสัมประสิทธิ์มาตั้งได้เลยคือเลข1เลข4เลข1ลบ6นะครับมาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการหารสังเคราะห์นะครับครูเอกขอจะขยับมานิดนึงนะนี่ นะครับหารสังเคราะห์ นี่ นะครับจากนั้นเราก็มาดูเลขนี้เหมือนเดิมครับเลขอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ย นะครับ มันคือ เลข6นะครับ มันคือเลข6ตัวประกอบของ6นะครับนักเรียนมาดูตัวประกอบของ6 6จะมีตัวประกอบ คือเลข1 2 3 6ทุกตัวใส่บวกลบนะครับทุกตัวใส่บวกลบเพื่อเราจะเช็คว่ามีอะไรบ้างดังนั้นครูเอกก็สุ่มง่ายๆเหมือนเดิมครับสุ่มเลข1นี่แหละนะครับสุ่มเลข1ลองดูนะครับครูเอกสุ่มเลข1คิดอย่างรวดเร็วเลยนะครับดึง1ตัวแรกลงมาตั้งนะครับ เหมือนเดิมครับเอา1คูณ1ตัวนี้ ผลลัพธ์ได้1บวกกัน คำตอบได้4บวก1เป็น5ครับ แล้วก็ย้อนกลับไปหาเลข1อีก1คูณ5 5คิดเลยนะครับ เลข5ครับบวกกัน6ครับ1คูณ6ครับ ได้6ครับ ดูครับบวกกันลบ6บวก6ได้0โอเคครับถูกต้องอีกแล้วนะครับหลุดเลยเห็นไหมครับถ้าเราสุ่มถูกครั้งแรก ต่อไปหลุดเลยนะครับ คำตอบนะครับนี่มี2เส้นเลยครับ นี่ นะครับดังนั้นเราก็บอกว่า จากโจทย์จากสมการที่บอกว่า x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก x ลบ6เท่ากับ0เราก็จะสามารถแยกตัวประกอบตัวแรกได้ว่า นะครับวงเล็บแรกของเรา ก็จะเติม x ครับที่เราสุ่ม เหมือนเดิมครับเลข1ดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ1นะครับ แล้วเมื่อเป็นกำลัง3ครับ พอโดนหารไป1ตัวจะเหลือกำลัง2ดังนั้นดูเลยนะครับมันจะออกมาเป็น x กำลัง2ก็คือดูสัมประสิทธิ์ตรงนี้นะครับหน้า x กำลัง2เป็น1ต่อไปครับ สัมประสิทธิ์ตัวนี้ครับเป็นเลข5เราก็จะเขียนว่า บวก 5x สุดท้ายครับตัวนี้ครับสัมประสิทธิ์เป็นเลข6ไม่มี x แล้วก็ปิดวงเล็บครับเท่ากับ0เหมือนเดิมครับมันก็จะเป็นสมการกำลัง2ตรงนี้ฮะสมการกำลัง2นักเรียนก็ต้องแยก ตัวประกอบของตัวนี้อีกหรือทำเป็น2วงเล็บนั่นเองที่เราเรียกกัน ตัวแรกไม่ได้ทำอะไรนะครับตัวนี้ครูขอลอกลงมานะครับจากนั้นตัวนี้เราจะเขียน2วงเล็บนะครับ หรือการแยกตัวประกอบนั่นเอง เหมือนเดิมครับเช็คที่ พจน์หน้าที่เป็น x กำลัง2นักเรียนก็จะแยกออกมาเป็น x x ใช่ไหมครับแล้วมาเช็คที่พจน์ท้ายครับอะไรคูณกันเป็น6บวกกันเป็น5ครับคูณกันเป็น6บวกกันเป็น5เราก็น่าจะได้เลข2กับ3ครับที่คูณกันเป็น6แล้วต้องเติมเครื่องหมายบวกครับบวก2กับบวก3ครับถึงจะเป็นบวก5ดังนั้นนะครับพอถึงจังหวะนี้แล้วเราก็ จับแต่ละพจน์ไปเท่ากับ0นะครับ จับแต่ละพจน์เนี้ยไปเท่ากับ0นะครับจับไปเท่ากับ0เพื่อหาค่า x ออกมานะครับ ดังนั้นครูก็จะมาหาค่า x นะครับ ปึ๊บ พจน์แรกของครูคือ x ลบ1นะครับครูก็จะบอกว่า x ลบ1เท่ากับ0นะครับ x ลบ1เท่ากับ0 x จึงตอบ1นะครับตัวที่1ของครูต่อไปครับตัวที่2 x บวก2เท่ากับ0ครับนี่เห็นไหมครับตัวที่2ตัวนี้ ดังนั้น x จึงตอบลบ2ครับอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับมันคืออะไรครับนี่ไงครับ x บวก3ครับเนี่ยครับ x บวก3เราก็เขียนครับ x บวก3เท่ากับ0 x ของเราจึงตอบลบ3ครับนานคำตอบของเราก็จะมีอยู่3ตัวเหมือนเดิมครับตัวนี้ตัวนี้ นะครับที่เป็นเลข1 2ลบ2ครับแล้วก็ลบ3ดังนั้นเราก็มาสรุปตอบครับเพราะโจทย์ให้เราหา ตัวนี้ครับเซตคำตอบของสมการ เราก็ฝึกนะครับเราก็เขียนได้ว่าเซต คำตอบ ของสมการ นะครับคือเซตของนะครับ เซตของเลขอะไรครับ1ลบ3นะครับลบ2 1นะครับคุณครูชอบให้เขาเขียนเรียงจากน้อยไปมากแต่จริงๆถามว่าไม่เรียงได้ไหมก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับได้คำตอบข้อที่3นะครับ มาดูข้อต่อไปครับข้อที่4อีกข้อนึงมาดูข้อที่4มันจะมีความแตกต่างอยู่นิดนึงนะครับ มันไม่เท่ากับ0มาให้เราเห็นไหมครับมันไม่เท่ากับ0มาให้เรา นะครับดังนั้นเราต้องจัดรูปสมการใหม่ก่อน นะครับดังนั้นนะครูเอกจะมาเรียงสมการใหม่ก่อน นะครับ เราจะได้ว่า x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ครูเอกจะย้ายมานะครับย้าย9มาทางนี้นะ ย้าย9มาทางนี้นะครับมันจะได้ 9x แล้วก็ย้าย36จากลบ มาตรงนี้จะกลายเป็น บวก36นะครับเท่ากับ0นั่นเอง นะครับโอเคนะครับจากนั้นนะครับ เราก็ตั้งหารสังเคราะห์เหมือนเดิมเลยสัมประสิทธิ์มันคือ 1 ลบ4 ลบ9แล้วก็36นะครับเหมือนเดิมเลย ตั้งหารสังเคราะห์ นะครับโอเคเนาะ จากนั้นนะครับจากนั้น เราก็มาดูตัวเลขนี้อีกแล้วครับเลขอะไรเนี่ยครับ36ตัวประกอบของ36นี่เยอะมากนะครับดูนะตัวประกอบของ36เรามีอะไรบ้างครับ36เนี่ยตัวประกอบของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวที่ ก็จะมีเลข1 2 3 4 6 9อะไรอีกครับ12 18 36โอ้เยอะมากเลยครับนักเรียนดูใส่บวกลบเข้าไปนะครับนี่คือตัวประกอบของเขา นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะสุ่มเลขนะครับนี่เลขให้เราสุ่มเยอะมากแต่มีคำตอบแค่เพียง3ตัวที่ถูกนะครับที่เหลือก็จะผิดหมดเลยดังนั้นนักเรียนจะต้องมาสุ่มนะครับข้อนี้ครูเอกขอลองสุ่มก่อนนะครูเอกจะชอบเลข1ไงนะครับถ้ามันถูกมันก็จะถูก นะไม่เอาหรอกเลข1มาหลายข้อละข้อนี้น่าจะใช้เลข2บ้างขอเปลี่ยนเป็นเลข2นะครับ เริ่มทำเลยนะครับอย่างเร็วหน่อยนะครับ1ชักลงมาแล้วเอา2มาคูณ1ครับ ผลลัพธ์มันได้เลข2บวกกัน เหลือลบ2ครับ ลบ4นะครับบวก2เหลือลบ2และครูเอกก็จะกลับไปหา2ตัวนี้คูณกับลบ2ครับเป็น ลบ4ครับบวกกันลบ13ครับ ลบ13ลบ9บวกลบ4เป็นลบ13 2คูณลบ13ได้ลบ26ถูกต้องไหมครับ ลบ26บวกกันยังไงก็ไม่ใช่0ครับบวกแล้วเหลือเลข10ถ้าตรงนี้ไม่ใช่เลข0นะครับแสดงว่าสิ่งที่เราเลือกมาตรงนี้เลข2เนี่ยให้เปลี่ยนเลยครับแสดงว่า2ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่ลบทิ้งเลยสิ่งที่เราทำนะครับ นี่คือความลำบากของมันนะครับ ขอเปลี่ยนเลขใหม่นะครับดังนั้นครูเอกจะเปลี่ยนเป็นเลขที่มันถูกต้องเลยนะครับ คือเลข3นั่นเองลองดูนะครับถูกไหม ครูเอกเดานะฮะ ใครๆก็บอกว่ารู้คำตอบอยู่แล้วจะเดาทำไมนะครับ3คูณ1ได้3ลบ4บวก3ได้ลบ1เนาะครับ นี่ฮะลบ4บวก3ได้ลบ1ย้อนกลับไปหาเลข3ใหม่3คูณกับลบ1ก็จะเป็นลบ3ครับ เห็นไหมครับลบ9ลบอีก3มันก็จะเป็นลบ12แล้วก็เอา3คูณกับลบ12ครับ3คูณ12เป็น36แต่ติดลบครับเห็นไหมครับ36บวกลบ36ตัวนี้ก็จะเป็น0ครับถูกต้องครับเนี่ยถ้าได้0อย่างนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นก็ นี่เลยขีดเส้นใต้ จากนั้นนะครับจากโจทย์ที่ได้มาจากโจทย์ตัวนี้นะครับครูเอกจะเขียนจากโจทย์ตัวนี้นะเปลี่ยนตัวที่เราเปลี่ยนใหม่แล้วครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วครูเอกก็จะบอกว่าจาก x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ 9x บวก36สามารถแยกตัวประกอบตัวแรกได้ออกมาเป็นวงเล็บ x ทีนี้เราดูตรงนี้ครับเราเลือกเลข3ใช่ไหมครับเราต้องเขียนเป็นลบ3ครับนักเรียนตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาสัมประสิทธิ์ตัวนี้มานะครับ x กำลัง2เป็น1ต่อไปครับลบ1มันก็เลยเขียนต้องเป็นลบ x ครับ ต่อไปครับตัวนี้เป็นลบ12เท่ากับ0จากนั้นนะครับตรงนี้เราก็จะแยก2วงเล็บตัวนี้นะครับหรือแยกพหุนามตัวนี้ที่เป็นพหุนามกำลังสองแยกตัวประกอบของเขา วงเล็บแรกก็จะเขียนได้ว่า x ลบ3ต่อไปครับ วงเล็บนี้ทำเป็น2วงเล็บนะครับหรือแยกตัวประกอบของเขา เราก็เริ่มจากตัวหน้าครับพจน์หน้าคือ x กำลังสองเราก็จะแบ่งเป็น x x ทีนี้เราต้องหาตัวเลขที่คูณกันเป็น12ครับ อะไรคูณกันเป็น12รวมกันแล้วเป็นลบ1หรือกันพูดง่ายๆห่างกัน1แต้มหาตัวเลขที่มันห่างกัน1แต้มคูณกันเป็น12นะครับถ้านักเรียนมองเลข2กับเลข6ใช่ครับคูณเป็น12แต่2กับ6นี่ห่างกัน1แต้มไหมมันห่างกัน4แต้มใช้ไม่ได้แน่นอนครับ ดังนั้นคูณกันเป็น12เนี่ยคือ3กับ4ครับเห็นไหมครับ3กับ4ห่างกันอยู่1แต้มดังนั้นน่าจะใช้เลข3กับเลข4ดูนะครับ ใช้เติมเข้าไปลงไปน่าจะเป็นเลข3กับเลข4ทีนี้พจน์กลางต้องการติดลบดังนั้นต้องเป็นลบ4บวก3ครับมันถึงจะติดลบ1นะครับโอเคเราจะแยกได้ประมาณนี้ พอแยกได้ประมาณนี้นะครับต่อนะครับ ครูเอกจะเอามาเขียนทางนี้นะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยจับแต่ละวงเล็บไปเท่ากับ0ครับทุกตัวนี่ครับ3วงเล็บเนี่ยเท่ากับ0ดังนั้นนะครับวงเล็บที่1ของครูเอกก็จะเป็น x ลบ3เท่ากับ0 x จึงตอบ3ครับ วงเล็บที่1ผ่านไปแล้วนะครับนี่วงเล็บนี้ ต่อไปวงเล็บนี้นะครับวงเล็บนี้ x บวก3ขอขีดฟาดขั้น ต่อไปนะครับก็จะบอกว่า x บวก3เท่ากับ0ครับ x จึงตอบลบ3วงเล็บนี้ก็ผ่านไปนะครับ ต่อไปครับสุดท้ายวงเล็บนี้ครับ x ลบ4เอามาเขียนนะครับ x ลบ4เท่ากับ0 x จึงตอบ4เห็นไหมครับเราจะได้คำตอบอยู่3ตัวเหมือนเดิมครับ x เป็น3เป็นลบ3เป็น4นะครับเราก็มาสรุปคำตอบของเราว่า เซต คำตอบ ของสมการ คือ เซตของ ครูเอกจะเขียนจากน้อยไปมากนะครับลบ3 3 4นะครับ นี่ก็คือคำตอบของเรานะครับ เสร็จไปอีกข้อนะครับโอเคครับวันนี้3ข้อนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ